สวัสดีครับแม่ครับ
จ้า
อ่าวันนี้มาเที่ยวสวนนะครับแม่อิ๋วนะครับแม่เนาะ
จ้า
แม่อิ๋วกับพ่อยัน
จ้า
แม่หรือป้าอิ๋วกับลุงยันนะครับบ้านยังก็
บ้านปลายอุบล
อ่าเป็นทุเรียนใบชุดไหนล่ะแม่นี่
ชุดแรก ชุดใบแรก
ชุดแรก คือหลังการไอ้ตัดลูกแล้ว
จ้า
นะครับ ก็คือมันเพิ่งบอกว่าชุดชุดนี้ชุดแรกเนาะ
จ้า
ชุดแรกบันนี้แม่แม่ใส่ปุ๋ยแล้วครับแม่หลักการใส่ปุ๋ยของแม่ คือไอ้ใส่ปุ๋ยตัวไหนแน่ หลังจากตัดลูกแล้ว
นี่แหละไปไปใช้ชุดทำใบก็ ปุ๋ยทางดินกับเขาแก้วทางใบกับชุดเออมาเทนเอเวอร์กรีนก็สิบเอ็ดสามสาม
อ่าทางใบคือฉีดมาเทม
จ้า
เอวากีนที่แปดสามสามเนาะ
จ้า
เพื่อเป็นการดึงยอดดึงใบ
จ้า
แต่ทางดินแม่ก็ใส่ตัวเขาแก้วสิบสองสามหก
จ้า
อ่าจักมือแม่ใส่เทื่อนึงครับตัวนี้
สิบห้ามือ
สิบห้ามือใส่เทื่อนึงเลย
ใส่ <laughs> สิบห้ามือ
อ่า ตอนนี้ใส่ไปจักรอบแล้วหลังจากตัดลูกแล้ว
สองรอบสองรอบ
หลังจากตัดลูกตัดลูกแล้วแม่ใส่ไปสองรอบแล้ว
จ้า
อ่านะครับใบก็เป็นประมาณนี้แหละครับ
จ้า
จริง ๆ แล้วก็มาถ่ายคลิปแม่เทื่อนึงอะเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่า ตอนนั้นมันใบมันเพิ่งไอ้ยอดมันเพิ่งตั้งปี
จ้า
ตอนที่ถ่ายรอบแรกนะครับใส่ปุ๋ยไปรอบแรกมั้งตอนนั้นนะ
จ้าจ้ารอบแรก
อ่าตอนนี้เพิ่นใส่รอบที่สองแล้ว
จ้า
อ่า ใบก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าออกมาสวยทั้งแปลงเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งพาชมนะครับ
พูดถึงเรื่องใบมันก็งามจริงๆเลย
อ่า สวยใบแตกออกมาดีมากเลยนะครับ แตกพร้อมกันทั้งแปลงเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่าใบสวยนะครับ ใบยาวด้วย ตัวนี้พ่อยันนะครับ พ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
แม่เจ้าของสวนนะครับ แตกดีนะพ่อเนาะ
แต่
อ่า
ได้ใช้ได้อยู่
อ่า แตกยอดออกมาพร้อมกันหมดทั้งแปลงเลยนะครับ แล้วก็ยอดสวยด้วยนะครับ คือตัวนี้อ่าเป็นใบชุดแรกนะครับ คือคือใบที่จะเอาดอกคือใบอีกชุดหนึ่งหลังจากชุดนี้ แก่แล้วก็ปีออกมาอีกชุดหนึ่งที่จะเป็นใบที่จะเอาดอกนะครับ เป็นทุเรียนทรงเตี้ยนะครับ ตัวนี้คือตัดอ่าคุมทรงพุ่มไว้นะครับ เพื่อไม่ให้สูงจะได้จัดการง่ายนะครับ การแตกยอดแตกใบออกมาดีมากนะครับ ชุดนี้เป็นใบชุดแรกนะครับเสมอกันทั้งแปลงนะครับ ก็ถ่ายมาให้ FC ได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวถ้าได้มีโอกาสได้แวะเข้ามา เดี๋ยวเข้ามาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ให้ดูประมาณนี้ก่อนเนาะครับผมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ